ผมคิดว่าความช่วยเหลือก็กำลังมาถึง แล้วก็ทั้งอาหารทั้งอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งอย่างโดรนเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เข้าไปช่วยด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเรือการขนถ่ายต่างๆ ก็ผมคิดว่าความช่วยเหลือก็ จากจากทุกภาคส่วนเลยนะครับ ทั้งเอกชนทั้งมูลนิธิต่างๆ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่ว่าต้องอดทนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ครอบคลุม ก็ค่อนข้างกว้าง ขอเป็นกำลังใจครับ
ในส่วนของวันนี้ ซีพีอาสาเองเราได้รวมตัวกันนะครับมาจัดทำถุงยังชีพหรือถุงกำลังใจสิ่งที่อยู่ในนั้นเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคครับแต่เพื่อนพนักงานของพวกเราทุกคนก็คิดว่าเราอยากที่จะใส่กำลังใจเข้าไปในถุงนั้นให้กำลังใจพี่น้อง ผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่น้ำท่วมต่างๆทั้งสิบจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ในขณะนี้
คำพูดของในหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านมีรับสั่งว่าให้จิตอาสาหรืองานอาสาต่างๆเนี่ยให้ทำทันที ทำเท่าที่มีไม่ต้องรอมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นนะครับ
เราก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะรวมถึงพนักงานของ ซี พี ทุกคนที่อยู่ในบริเวณที่ประสบภัยด้วยนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะคะและที่สำคัญก็คือเอ่อพวกเราทุกคนจะผ่านไปด้วยกันนะคะ
ครั้งนี้มันก็เหมือนเป็นการเตรียมตัวของทุกคนเนาะทั้งทั่วประเทศแหละว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเราจะมีแผนในการรับมือเรื่องพวกนี้ยังไงส่วนชาวภาคใต้ก็ สู้ๆค่ะอดทนยังไงพวกเราทั้งประเทศส่งกำลังใจให้ทุกคนอยู่ค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับมีมีอาหารแล้วก็มีของที่ไปยังชีพในช่วงที่เดือดร้อนตอนนี้ครับ
ขอให้อดทนแล้วก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ถุงยังชีพเหล่านี้นะคะคือกำลังใจจากพวกเราทุกคนเลยค่ะสู้ๆค่ะ
ตอนนี้คือเข้าใจว่าทุกคนน่าจะกลัวกันมากๆนะคะแต่ว่าเราคนทางนี้ก็จะส่งกำลังใจนะคะแล้วก็นี่ค่ะคือกำลังใจที่เรากำลังจะส่งไปให้กับพี่น้องชาวใต้ของเราค่ะสู้ๆนะคะ